สถานที่เช็คอินอีกหนึ่งที่คุณขาคุณมาถ่ายรูปมาเจอขนมโบราณ มีแต่ละจุดเนี่ยคุณได้มาชมหาอย่างด้านหลังนะคะ คุณขาเป็นสถานีตำรวจภูธรอำเภอสัพพยา เขาบอกว่าเป็นสถานีตำรวจเก่าคุณ ซึ่งตรงบริเวณนี้ค่ะ เป็นตลาดเก่าสัพพยานะคะ มีเรื่องราวของขนมที่อร่อยอร่อยคุณเหมยจะเป็นขนมวงข้าวเกรียบลอยน้ำแกงปลาร้าหัวตาลคุณขา นี่คือเรื่องราวเด็ดๆ ใครมาที่นี่คุณ ที่นี่คือตลาดเก่าสัพพยาค่ะ ตลาดริมน้ำอายุกว่าร้อยปีที่ยังหายใจอยู่ท่ามกลางแม่น้ำเจ้าพระยา เดินผ่านบ้านไม้เก่าถ่ายรูปกับโรงพักคลาสสิก แล้วจิบโอเลี้ยงห้องขังในร้านกาแฟโบราณชัยนาทไม่ได้มีแค่วัด แต่ความทรงจำให้เราเดินเล่นได้ทั้งวัน คุณลอง search หาข้อมูลดีๆค่ะ ว่าเขาเปิดวันไหนคุณขาแต่เท่าที่รู้มาทราบมาคือเสาร์อาทิตย์คุณ เอ่อเราเดินผ่านมาเนี่ยฮะเราจะเห็นตึกราบ้านช่องเก่าแก่คุณถ่ายรูปเช็คอินสวยงามมาก แล้วที่สำคัญค่ะ มาหาของอร่อยอร่อยหาทานยากคุณต้องมาที่นี่นะคะ คุณขาที่สำคัญค่ะ ดีต่อใจมีครบที่นี่ค่ะ